สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสารานุกรมคนชอบหนังเช่นเคยครับ วันนี้อยู่กันในช่วงรีวิวหนังนะครับ ไหนใครดู Luca แล้วบ้างครับผม นะฮะไม่ต้องถามนะว่าทำไมรีวิวช้านะครับ เพราะผมเนี่ยจะบอกให้รู้เดี๋ยวนี้เลยนะครับ เพราะกำลังอารมณ์เสียกับ Disney Plus Hotstar ครับ ที่ตัดครอบหนังซะแบบเสียอารมณ์นะครับ แบบ ไม่น่าดูอ่ะนะครับ จนทำให้ผมเนี่ย ลืมรีวิวหนังแล้วก็เพิ่งมานึกขึ้นได้นะครับ ว่าต้องรีวิว Luca นะครับ โอเค เข้าเรื่องเลยครับ เรื่องนี้เนี่ยสร้างจากวัฒนธรรมอิตาลีและความเชื่อเรื่องปีศาจทะเลของคนสมัยก่อนของอิตาลีนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าอิตาลีเนี่ยเมืองของเขาเนี่ยสวยและดูสะอาดมาก นะครับ ยิ่ง เวนิสเวเนเซียอะไรพวกเนี้ยเจนีวาอะไรพวกเนี้ยฮะสวยอยู่แล้วครับ ยิ่งมาอยู่ในแอนิเมชันพิกซ่าเนี่ยและเห็นภาพกราฟิกหนังเนี่ย พูดได้เลยว่า ว้าวครับ ว้าวเลยครับ นะ สวย มากนะครับ สวยจริงๆครับ คือภาพสวยมากและดีมากๆครับผม แต่ไม่ถึงขั้นรายาหรือ Toy Story 4 ครับ ถึงสวยแค่ไหนก็ยังไม่ถึงระดับนั้นครับ เพราะภาพการลงสีเนี่ยมันต่างจากหนัง 2 เรื่องนั้นครับผม เพราะว่ามันให้อารมณ์แบบนุ่มลึกเหมือนอยู่ในเมืองนั้นเองนะครับ เหมือนอยู่ในอิตาลี นะครับผม เอาง่ายๆก็ดึงเอกลักษณ์ออกมาและถ่ายทอดเอกลักษณ์ของเมืองในอิตาลีออกมาได้ดีสุดๆนะครับผมจึงแตกต่างจากรายาและ Toy Story ที่เล่นกับแสง ที่เล่นกับเงามืดที่สมจริงนะครับ อันนี้จะเป็นแนวสวยงามอาร์ตนะครับผม เรียกว่าสวยกันคนละแบบนะ Luca เนี่ยสวยแบบอาร์ตนะครับผมที่เติมเต็มคนดูให้หลุดและเคลิ้มไปกับการดู นะครับแอนิเมชันเรื่องนี้แถมใส่รายละเอียดและใส่ใจงานมากๆนะทีมงานเรื่องนี้ ถึงช่วงเปิดเรื่องจะยังไม่ถึงขั้นดึงให้เราเคลิ้มหรือเพลิดเพลินไปกับมันฮะ แต่พอถึงเกือบกลางเรื่อง นะครับผมมันเริ่มดึงเราเคลิ้มดึงเราเพลิดเพลินไปกับมันแล้วครับหยุดอมยิ้มไม่ได้ นะยาวๆยันจบเรื่อง เป็นเรื่องที่ดูเพลินมากจนอุทานว่าเอ้า จบแล้วเหรอวะ จบแบบไม่รู้ตัวจู่ๆก็จบแบบงงๆคือแบบเฮ้ย จบแล้วเหรอมันเพลินอ่ะคือแบบฮะเอ้าจบแล้วเหรอเอ้ยอยากดูต่อจังเลยเพลินแล้ว มันจบเร็วจังแต่จริงๆคือไม่ได้ แอนิเมชันมันเร็วก็จริงแต่ว่า อยากดูต่อนะมันเพลินอะ แต่ก็มีหลายช่วงครับที่เราสามารถลุกไปเอาของกินได้นะครับเนื้อเรื่องไม่น่าเบื่อมากพล็อตเรื่องก็เดิมๆแต่ยังคงใช้ได้อยู่ไม่น่าเบื่อมากก็ให้อารมณ์ความรักเพื่อนครอบครัวทั่วๆไปครับเด็กมีปัญหานู่นนี่นั่นนะครับผมแต่มันให้เสน่ห์ที่แปลกอย่างบอกไม่ถูกเสน่ห์ที่รู้สึกว่า อยู่ในโรงหนังคงต้องเป็นกระแสแน่ๆเสียดายครับที่ไม่ได้อยู่ในโรงหนังฮะโรงหนังมันปิด พิษโควิดครับ แต่ถามว่ากระแสระดับโซลไหม โซลนี่คือเรื่องของพิกซ่านะครับก็ผมว่าไม่น่าจะถึงนะครับผมไม่เดะอาจจะถึงนะแต่คงกระแสไม่นานเท่าโซลนะครับถามว่ารายได้เรื่องนี้ดีไหมผมว่าดี นะครับถ้าอยู่ในโรงหนังนะแต่มันติดพิษโควิดก็อันนี้ก็ไม่รู้นะฮะแต่อย่าสนใจครับคุณภาพหนังซีรีส์อนิเมะทุกเรื่องไม่ได้วัดกันที่รายได้ครับ นะอย่าสนใจครับมันรายได้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรครับ แต่ถ้ารายได้เยอะก็ดีนะ เขาจะได้ทำแอนิเมชันเรื่องถัดๆไปให้เราดูนะครับที่สำคัญ Luca นะครับผมเรื่องนี้อ่ะ ทำให้คุณหลงรักกับเสน่ห์นะครับผม มันจะทำให้คุณหลงรักกับเสน่ห์ของเรื่องของตัวละครนะครับและเสน่ห์ของมันเนี่ย มันต่างออกไปจากเรื่องอื่นๆแต่ก็ซ้ำๆซากๆบ้างแต่มีส่วนบางส่วนที่ต่างออกไปจากเรื่องอื่นนะครับทั้งด้านภาพ ที่ทีมงานลงพื้นที่เก็บข้อมูลวาดเองแบบสักคล้ายเสมือนเลยและด้านภาษารวมถึงวัฒนธรรมการเป็นอยู่นิสัยตัวละครอะไรพวกเนี้ย คือไปดูใน IG ของ Pixar คือเอ้ยเขาลงเก็บตัวละครคือเขาใส่ใจรายละเอียดจริงๆนะ การวางตัวละครการวางบทเพลงคือ สุดอะคือเพราะมากนะครับเรียกว่าดีมากๆทุกอย่างล้วนลงตัวและมีเสน่ห์ในแบบของมันอย่างเหลือเชื่อ เรียกว่าทำได้ดีตามฉบับ Pixar ครับแต่ค่อนข้างตามสูตรสำเร็จไปนิดนึงและอาจไม่ได้ลึกซึ้ง นะครับผมเหมือนเรื่องอื่นๆนะครับที่ ลึกซึ้งและเศร้าและลงลึกไปกับมัน เศร้าบ้างนู่นนี่นั่นบ้างนะครับซึ่งเรื่องนี้ไม่มีซึ้งไม่มีเศร้ามีบ้างแต่ไม่ถึงขั้นนั้นไม่ถึงกันลึกมาก ไม่เหมือนโคโค่ไม่เหมือนอะไรไม่เหมือนโซล ไม่เหมือนครับเรื่องนี้จะเน้น เบาสมองซะมากกว่าเนาะ มันไม่เหมือนกับแอนิเมชัน Pixar เรื่องอื่นๆครับมันออกพักสมอง นะครับผมคลายเครียดเบาๆนะครับแบบเบาๆไม่เครียดมากเรียกเบาเลยดีกว่านะครับผมแต่ก็สมแล้วฮะที่เป็นแอนิเมชัน Pixar นะครับหลงรักเต็มๆเลยนะงานชิ้นนี้ผลงานชิ้นนี้ของ Pixar นี่เรียกว่าหลงรักเต็มๆเลย แต่อยากดูในโรงมากกว่านะมันอาจจะให้อรรถรสที่ดีกว่านี้ ความรู้สึกส่วนตัวนะ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวสำหรับคนที่ชอบดูในโรงหนังมากกว่า เรื่องนี้ก็ดูเพลินๆครับ เบาสมองไปดูแก้เบื่อได้ แถมถ่ายทอดเรื่องราวของเด็กวัยซนวัยกระเตาะที่อยากรู้อยากเห็น อยากมี ความฝันมีส่วนร่วมอะไรกับของเขานั่นแหละนะซนไม่เชื่อฟังใครก็สู่สำเร็จ นะใครสนใจก็ดูได้ครับผมที่ Disney Hotstar นะครับเขาไม่ได้จ่าย นะครับผมแต่ก็ข้อติก็เยอะนะ <laughs> ก็ไม่ต้องพูดถึงครับ เพราะว่า นะไม่ต้องพูดถึงเรื่อง ข้อตัดนะครับผมมันอันนั้นผมก็ไม่ถูกใจอยู่แล้ว แต่ก็ต้องทำใจครับ ก็ นะไปดูเอาครับ ให้กันเท่าไหร่คะแนนให้กันเท่าไหร่ก็ตามใจแต่ท่านครับ จะชอบหรือไม่ชอบก็เรื่องของท่าน มันเป็นส่วนตัวนะครับ มันเป็นความคิดส่วนบุคคล ส่วนตัวผมนั้น ขอให้คะแนนเรื่องนี้ที่ 7.3 เต็ม 10 ครับผม มันเบาสมองดูเพลินดีนะครับ ผมชอบครับ มีใน Disney Plus แล้วหาดูได้นะครับผมลิขสิทธิ์แท้ดูได้เลยนะครับ 35 บาท 49 บาท 70 บาท เชิญเลยครับ มีให้ทุกคนได้ดูนะฮะ ก็วันนี้ ขออภัยที่ มีเสียงรบกวนภายนอกด้วยนะฮะแถมฝนใกล้จะตกด้วยนะครับผมก็ขออภัยไว้นะตรงนี้ถ้ามีเสียงภายนอกรบกวนนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน Adios เจอกันคลิปหน้าครับ บาย